จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็น ก็คือเป็นเรื่องที่ผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับและก็มีประเด็นเพิ่มเติม อย่างเมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงประเด็นของ ทางด้าน รองหัวหน้าพรรค ใหญ่พรรคหนึ่งครับ มีคนไปร้องว่ามีการข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศโดยอีกฝ่ายไม่สมยอมครับ แล้วก็ไปร้องต่อทนายตั้มครับ ทนายตั้มก็ไม่เอ่ยชื่อนะครับไม่เอ่ยชื่อแต่ปรากฏว่า ระบุบอกว่าเป็นรองหัวหน้าพรรคและก็พ่อนี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ระดับโลกเลยนะครับ และต่อมาเจ้าตัวก็ออกมาร้อนตัวนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ครับ ออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้ทำตามที่เป็นข่าวแต่ก็แสดงสปิริตครับด้วยการประกาศลาออกจากรองหัวหน้าพรรคใหญ่พรรคนั้นครับ เราไปดูกันทีนี้ครับจากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News นะครับ โทษจากทางด้าน Manager Online ครับ ลูกสุภชัยพนิชภักดิ์ครับลาออกจากประชาธิปัตย์แล้วครับพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมสู้ข้อกล่าวหาลวนลามหญิงครับ นี่ฮะ ดูประวัติแล้วไม่ธรรมดาด้วยนะครับ การศึกษานี่ดีมากครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับบอกว่าผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าหลังจากที่กรณีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับ หรือว่าทนายตั้มนะฮะ เลขาธิการของมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคม เปิดเผยบอกว่ามีหญิงอายุ 18 ปีเข้ามาปรึกษาโดยระบุว่าถูกนักการเมืองระดับรองหัวหน้าพรรคลวนลามครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้เวลา 15 นาฬิกานายปริญ พานิชภักดิ์นะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้แถลงข่าวที่ลานแม่พระธรณี พรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ได้ประกาศลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ทุกตำแหน่งครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมพร้อมทั้งข้อปฏิเสธ และก็ขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวเขามีการโค้ดเอาคำพูดของคุณปริญมาว่า ผมยืนยันในความบริสุทธิ์ใจข้อกล่าวหาที่มีมาผมขอปฏิเสธแม้ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ก็กระทบกับการทำงานของผมกับพรรคประชาธิปัตย์เนื่องจากว่ากระทบต่อภาพลักษณ์ของพรรคนะครับผมจึงตัดสินใจรับผิดชอบด้วยการลาออกจากสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์และก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับ และก็พร้อมยินดีจะให้ข้อมูลกับเจ้าที่ ส่วนเรื่องที่มีข้อกล่าวหาว่าตนข่มขืนผู้หญิงด้วยนั้นรู้สึกช็อกและก็ตกใจ ยืนยันตนไม่เคยมีนิสัยเช่นนั้นแน่นอนครับและก็ไม่ใช่คนแบบนั้นครับ ขณะนี้ยังไม่คิดจะฟ้องกลับใคร แต่ถ้าเผื่อมีการให้การเท็จก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาไปก่อนครับวันนี้ขอให้การกับเจ้าที่ตำรวจโดยตรงจะดีที่สุด เพราะว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีการเล่นข่าวนี้ในเวลาเลือกตั้งเป็นการหวังผลทางการเมืองหรือไม่นั้นตนไม่อยากคิดเกี่ยวข้องกับการเมืองครับ ทางนี้มีการรายงานระบุว่านายปริญนี่ ได้มีการชี้แจงเรื่องราวต่อบิดาคือนายสุภชัยพนิชภักดิ์อดีตนักการเมืองชื่อดังและก็เป็นอดีตเลขาธิการนะครับ องค์การอังถัดนะครับของยูเนสโกและก็เป็นอดีตผู้อำนวยการใหญ่องค์การค้าโลกแล้วแต่ยังไม่ได้คุยกับทนายความและก็ได้โทรศัพท์ไปชี้แจงกับแม่ของน้องผู้หญิงที่เป็นข่าวเสียหายแล้วเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้มีเจตนาจะไกล่เกลี่ยแต่อย่างใดครับโดยระบุว่าเหตุการณ์วันดังกล่าวเกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเวลา 17 นาฬิกาโดยประมาณนะครับซึ่งคนแน่นร้านไม่ได้อยู่กัน2ต่อ2เมื่อถามถึงคดีที่เกิดขึ้นกับอังกฤษที่อังกฤษครับนายปริญตอบสั้นๆว่าจบไปนานแล้วและก็ไม่กระทบอะไรกับคดีนี้ครับ นะฮะ ทีนี้เราก็ไปดูนะฮะ นี่ฮะ ก็เป็นการชี้แจงต่อผู้สื่อข่าวนะครับ นายปริญพานิชภักดิ์เป็นรองหัวหน้าพรรคด้วยเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยครับ นะฮะ ทนายตั้มก็ออกมาแฉว่ามีแม่ของผู้ปกครอง ก็เคยส่งไลน์มาคุยด้วยนะครับและก็มีน้องผู้หญิงเข้ามาคุยด้วยแล้วล่าสุดนี้ครับเป็นเมียของไฮโซนัทครับ ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ครับรวบรวมความกล้าครับ คือคุยกับสามีแล้วนะครับสามีเองก็เห็นด้วยที่จะออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ครับ ตอนนี้นะฮะเป็นภรรยานะครับของไฮโซนัทครับ ไฮโซลูกนัทนะฮะออกมาเปิดเผยครับเป็นเหยื่ออีกรายครับ หลังจากที่คุณปริญได้มีการแถลงข่าวลาออกจากสมาชิกของพรรคและก็ทุกตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์นะฮะเวลาบ่ายโมงที่ลานแม่พระธรณีของพรรคประชาธิปัตย์ บ่าย 3เมื่อวานนี้ครับ เวลา 18:30 น.ครับที่สน.ก็คือสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีครับนางแอนนาหทัยรัตน์วิทยาภูมิครับภรรยาของนายธนัทธนากิจอำนวยหรือว่าไฮโซลูกนัดพร้อมด้วยนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทพงศักดิ์การัตน์รองผู้กำกับฝ่ายสอบสวนของสน.ลุมพินี เผยว่าเคยถูกอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะฮะที่กำลังเป็นข่าวอื้อฉาวนี่ลวงไปข่มขืนครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2564 โดยตนเองนะฮะก็คือคุณแอนนานี้ได้มีการนัดพูดคุยเรื่องงานกับนักการเมืองคนดังกล่าวตอนกลางวันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เขาอ้างว่าเป็นเจ้าของครับและก็บอกว่ามีออฟฟิศอยู่ใกล้ๆกับร้านแต่พอไปถึงกลับกลายเป็นคอนโดมิเนียมย่านสุขุมวิท 33 จากนั้นเขาก็ ล็อกประตูแล้วก็ลงมือข่มขืน ก็ดิฉันเองก็มีน้ำหนักเพียงแค่39กิโลกรัมนะครับเขาเองก็มีรูปร่างที่ใหญ่โตกว่าน้ำหนักมากกว่านะครับ แม้ว่าตนเองจะพยายามขัดขืนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มีแต่เขาเป็นฝ่ายทำนะครับ ซึ่งตอนที่เกิดเหตุการณ์นั้นตนเองก็เพิ่งเลิกกับแฟนที่แพลนว่าจะแต่งงานกันและก็เพิ่งสูญเสียน้องชายไป ทำให้อยากจะเริ่ม ชีวิตใหม่ทำอะไรใหม่ๆครับ เขาก็เข้ามาขายฝันหลอกล่อเรื่องธุรกิจบอกให้ลองมาคุยกันเพราะบอกว่าตนมีศักยภาพ เราก็ตกหลุมไปเพราะงานนั้นเป็นการรวมตัวของนักธุรกิจครับ แอนนากล่าวอีกบอกว่าการเปิดเผยตัวตนในวันนี้ครับเพื่อไม่ให้เหยื่อรายอื่นๆกล้าที่จะออกมาครับเพราะว่าตอนแรกตนเองก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน้ำหนัก39กิโลกรัมทำอะไรไม่ได้ครับแต่พอทราบว่ามีผู้เสียหายอีกเยอะที่เป็นเพื่อนนะครับก็เลยต้องการจะออกมาพูดและก็ปรึกษากับสามีแล้วสามีก็เองก็สนับสนุนครับ ที่ผ่านมานี้เขาไม่ได้ข่มขู่แต่เขาพูดว่าเป็นใครทำอะไรในเชิงข่มและก็ใช้กำลังบังคับตนครับซึ่งหากเขาเป็นคนปกติ ก็คงแจ้งความไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่เขาเป็นบุคคลที่พูดง่ายๆว่าแม่เป็นระดับเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังและก็รวมทั้ง คุณพ่อเองก็เป็นนักการเมืองใหญ่ด้วยเป็นนักการเมืองระดับโลกด้วยนะครับ โดยก่อนหน้านี้คุณแอนนาก็เคยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าแอนนานี่ก็น้องแอนนะครับ เคยได้รับพฤติกรรมน่ารังเกียจของนักการเมืองในข่าวนี้เช่นกันรายละเอียดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะที่ออกมาพูดแอนไม่ได้เก็บหลักฐานไว้นะคะเพราะว่าอยู่ในมือถือเครื่องเก่าน่าเสียดายมากแล้วอาจจะช่วยดำเนินการในทางกฎหมายไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานแอนแค่อยากมาบอกว่าแอนเป็นหนึ่งในเสียงของผู้เสียหายคนหนึ่งเท่านั้นปล.ปัจฉิมลิขิตขอเป็นกำลังใจให้แก่ผู้เสียหายทุกคนนะครับนี่คือคุณแอนนานะครับภรรยาของ ไฮโซลูกนัดครับนะฮะ ฉายาลูกนัด ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้ครับ เมื่อมีคนออกมาร้องอย่างนี้นะครับและถามว่าตำรวจว่าอย่างไรทีนี้ครับเราไปดูท่าทีของตำรวจทีนี้ครับว่าในประเด็นนี้ตำรวจจะว่าอย่างไรนะครับเพราะว่าทางเจ้าตัวเองเขาก็บอกว่าเขาจะยินยอมให้ข้อมูลเฉพาะกับเจ้าที่ตำรวจเท่านั้นครับ ทางด้านมติชนก็เลยเกาะสถานการณ์ในเรื่องนี้ครับว่า มีความคืบหน้าหรือว่าจะมีท่าทีอย่างไรนะครับเราไปดูกันจากมติชนทีนี้ครับ ทางมติชนบอกว่าเหยื่อแฉพฤติกรรมรองหัวหน้าพรรคตำรวจยันไม่เลือกปฏิบัติผู้ก่อเหตุ ไม่ประสานให้ปากคำครับ ผู้ก่อเหตุยังไม่ประสานให้ปากคำนะครับมีแต่เป็นข่าวไปมีแต่ไปเล่าให้ ทางด้านทนายความตั้มฟังครับ แต่ว่ากับทางด้านตำรวจยังไม่มีผู้ใดมาประสานให้ปากคำโดยมติชนบอกว่าจากกรณีที่ทนายตั้มนะครับเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ผ่าน Facebook ที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับและก็ส่งผลทำให้รองหัวหน้าพรรคประกาศลาออกเมื่อบ่าย 3และก็เวลา 18:30 น.นะครับก็มีเหยื่อออกมาเปิดเผยอีกหลายคนครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่มีข่าวออกมาในช่วงเช้านะครับของเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายมีการลาออกบ่าย 3:40 น.ครับที่สน.ลุมพินีพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์ครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เดินทางมาเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีดังกล่าวพร้อมกับเปิดเผยว่าผู้เสียหายได้แจ้งความร้องทุกข์ที่สน.ลุมพินีไว้ตั้งแต่วันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาตำรวจได้มีการสืบสวนหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมพอสมควร ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจมาได้ที่ได้มานั้นครับก็มีประโยชน์ต่อรูปคดีครับ สำหรับคดีนี้เป็นคดีกระทำอนาจารต่อหน้าทานกำนันครับมีอัตราโทษเกิน3 ปียอมความไม่ได้ แต่การจะขอศาลอนุมัติออกหมายจับหรือหมายเรียกนั้นถือว่าเป็นดุลพินิจของศาลหากผู้ก่อเหตุจะมามอบตัวก่อนก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่จะสามารถกระทำได้แต่ขณะนี้ยังไม่ได้รับการประสานจากผู้ก่อเหตุจะเข้ามาให้ปากคำเมื่อใดครับ โดยทางด้านพลตำรวจตรีไตรรงค์กล่าวว่าส่วนผู้เสียหายรายอื่นต้องดูว่าเกิดเหตุในพื้นที่ใดและก็ให้ทำการแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจในพื้นที่ที่เกิดเหตุครับแต่หากสะดวกที่ใดก็สามารถแจ้งความที่ท้องที่นั้นๆได้ตำรวจจะทำการส่งเรื่องไปยังพื้นที่เกิดเหตุต่อไปครับ ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหา แถลงขอลาออกจากทุกตำแหน่งและก็ปฏิเสธข่าวนั้นพลตำรวจตรีไตรรงค์กล่าวว่าตำรวจต้อง รวบรวมพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายเบื้องต้น ยังไม่สามารถระบุตัวผู้ต้องหาในทางคดีได้ทางนี้ขอย้ำว่าตำรวจไม่เลือกปฏิบัติแม้ว่าผู้ถูกกล่าวหาจะมีตำแหน่งใดก็ตามครับ โดยรายงานข่าวของมติชนก็มีการรายงานเพิ่มเติมบอกว่านางสาวเอนามสมมติตามท้องเรื่องนะครับอายุ 18 ปีได้เข้ามาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาเพื่อเอาผิดนะครับ นายคนนี้แหละครับนามที่บอกว่าเป็นรองหัวหน้าพรรคคนที่ประกาศลาออกนี่แหละครับ ในข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุ กว่า15 ปีโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ครับ และก็หลังเมื่อเวลา 17-18 นาฬิกาของวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมานางสาวเอได้รับการแนะนำเรื่องการลงทุนจากมารดาที่ได้รู้จักกับนายคนนี้แหละรองหัวหน้าพรรคที่ว่านี้ครับซึ่งมีความรู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนและก็เศรษฐศาสตร์ครับทางนี้เมื่อไปถึงที่ร้านพบว่า รองหัวหน้าพรรคที่ว่านี้ครับกำลังดื่มสุราอยู่นะครับและก็ชักชวนให้ตนเองดื่มด้วยแต่ว่านางสาวเอไม่ดื่มนะครับก่อนที่ทางด้านรองหัวหน้าพรรคจะบอกว่าตนเองเป็นผู้ใหญ่และก็บังคับให้ดื่มและก็ด้วยความเกรงอกเกรงใจและไม่ต้องการมีปัญหานางสาวเอจึงดื่มไปตามที่ร้องขอครับ ระหว่างนั้นทางด้านรองหัวหน้าพรรคนายบีก็พูดคุยเรื่องส่วนตัวซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์ที่จะมาพูดคุยกันครับอีกทั้งสอบถามว่ามีแฟนมากี่คนเคยจูบเคยมีเพศสัมพันธ์หรือไม่ว้ายคือสอคักสอแน่เถอะ และก็พยายามจะขยับเข้ามานั่งใกล้ๆครับแล้วก็ใช้มือแตะเนื้อต้องตัวจับมือหอมมือแขนขาแล้วก็จูบปากอีกต่างหากบุ้ยคือแน่นอนแท้ นางสาวเอก็พยายามผลักไสเพราะไม่ชอบให้ใครมาถูกเนื้อต้องตัวครับแต่ว่านายบียิ่งผลักก็ยิ่งขยับเข้ามาใกล้ครับทุกครั้งที่เข้ามา มีโอกาสจนทนไม่ไหวตนเองก็เลยขอตัวกลับครับโอ้ยครับผมน้องเขาอดทนอย่างเต็มที่นะครับ ขอตัวกลับแต่ว่านายบีนะฮะขอ อาสาขับรถไปส่งครับ และก็นางสาวเอก็ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ครับ โดยขณะที่อยู่บนรถครับ รองหัวหน้าพรรคครับยังพยายามจับมือนางสาวเอตนเองก็พยายามผลักอยู่หลายครั้งครับจนมาถึง MRT สถานีเพชรบุรีจึงลงจากรถแล้วก็เดินทางกลับบ้านครับจึงเล่าเรื่องดังกล่าวนี้ให้แม่ฟังแล้วก็เข้ามาแจ้งความครับก่อนที่พนักงานสอบสวนได้รับคำร้องทุกข์พร้อมกับสอบปากคำผู้เสียหายไว้และก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจและได้มีการประสานฝ่ายสืบสวนตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเพื่อนำมาประกอบผลทางคดีครับ นี่ฮะ นอกจากจะมีทางด้านภรรยาของไฮโซลูกนัดแล้วน้องคนนี้อายุเพียงแค่18ปีนะครับได้รับการมอบหมายจากแม่ให้ไปพูดคุยด้วยเรื่องราวของการลงทุนนะครับเห็นว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจครับ ทีนี้เราไปดูประวัติของผู้ชายคนนี้ครับที่เป็นระดับรองหัวหน้าพรรคนี่ครับและเขาเป็นลูกชายของระดับผอ.อังถัดและองค์การค้าโลกด้วยและคุณพ่อก็มีชื่อเสียงโด่งดังด้วยนะครับก็คือดร.สุภชัยพนิชภักดิ์ครับ เราไปดูโปรไฟล์ทีนี้ครับว่าคนนี้นะครับมีโปรไฟล์อย่างไรครับโดยได้มาจากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับ เราไปดูโปรไฟล์นะครับเป็นผู้ชายที่เรียกว่าประวัติดีมากทีเดียวครับไม่ใช่ว่าประวัติดีอย่างเดียวนะประวัติดีมากด้วยครับ ซึ่งถือว่าน้อยคนครับจะมี ความสำเร็จขั้นสูงขนาดนี้ครับ Daily News ใช้คำว่าเปิดโปรไฟล์ปริญพนิชภักดิ์รองหัวหน้าพรรคดีกรีไม่ธรรมดาครับ เพราะว่ายาวเหยียดครับเป็นรถ10ล้อ 10-20 คันเลย ทำเอาสังคมต่างพูดถึงความร้อนแรงอยู่ในขณะนี้หลังจากที่ทนายตั้มนะครับสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนระบุว่ามีหญิงสาวถูกรองหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคใหญ่ทำอนาจารซึ่งภายหลังปรากฏว่านายปริญ พานิชภักดิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ได้มาให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องจริงแต่ก็ประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจนทำให้ชื่อของปริญ พานิชภักดิ์กลายเป็นที่สนใจของสังคมอย่างรวดเร็วนั้นครับนะฮะทีนี้เราไปดูประวัติ ของนายปริญครับนี่ฮะ นี่ถ่ายภาพเขาจับภาพคู่มาเลยนะครับ จับภาพคู่มาเลยระหว่างภาพของนายปริญกับทางด้านดร.สุภชัย พานิชภักดิ์ซึ่งจริงๆแล้วก็ ความเกี่ยวข้องก็คือเป็นพ่อลูกกันแต่ว่าในเหตุการณ์นี้คือนายปริญนะครับ ถูกกล่าวหาเพียงแค่ฝ่ายเดียวนะครับ คุณพ่อไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วยนะครับเพียงแค่ว่ามีศักดิ์เป็นพ่อแต่ว่าอย่างว่านะครับเมื่อลูกทำแล้วเขาก็ต้องไปอ้างอิงกับพ่อทีนี้ครับนี่ปัญหาก็เลยตามมาครับ สำหรับนายปริญ พานิชภักดิ์ครับเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2520 ปีนี้ก็ปี 65 นะครับก็อายุก็ 45 ปีแล้วครับผม ที่กรุงเทพนะฮะที่กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นบุตรชายของนายสุภชัย พานิชภักดิ์อดีตรองนายกและก็รัฐมนตรีเศรษฐกิจหลายสมัยของพรรคประชาธิปัตย์เป็นนักวิชาการตลอดจนเป็นอดีตผู้อำนวยการองค์การค้าโลกหรือว่า WTO อันนี้คุณพ่อนะ โดยเกิดกับคุณแม่คือนางสะใส พานิชภักดิ์โดยนายปริญนะฮะเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2520 มีน้องสาวอีก1คนโอ้โหนี่สื่อนะครับไปพาดพิงถึงน้องสาวด้วยครับผมขอข้ามไปเพราะว่าน้องเขาไม่เกี่ยวนะครับ โดยทางด้านปริญ พานิชภักดิ์นี้ครับเข้าศึกษาในระดับประถมศึกษาจนถึงชั้นม.2 ที่โรงเรียนเซนคาเบียนครับก่อนที่จะย้ายไปศึกษาในระดับ high school ที่ Millbrook House School และก็ Charterhouse School ที่ประเทศอังกฤษครับ นายปริญนี้จบปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์และการเงินนะครับ จากทางด้าน London School of Economics and Political Science นะครับประเทศอังกฤษเมื่อปีพ.ศ. 2542 ซึ่งถือว่าเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ทางด้าน London School of Economics and Political Science นะครับ และก็ยังมีการจบปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์และก็การเงินด้วยนะครับ และก็ต่อมาได้ เข้าอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงอีกหลายครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้บริหารระดับสูง นะครับจาก มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ครับ นะฮะ หรือว่า NUS ครับและก็หลักสูตรผู้บริหารระดับสูงสถาบันวิทยาการธุรกิจและอุตสาหกรรมรุ่นที่ 2 หลักสูตรผู้บริหารระดับสูงสถาบันวิทยาการตลาดทุนรุ่นที่ 15 ครับ ส่วนประวัติการทำงานนะครับ คุณปริญนี่เริ่มต้นประวัติการทำงานแห่งแรกนี้ด้วยการเป็นนักเศรษฐศาสตร์และการเงินในปีพ.ศ. 2542 ตำแหน่งวานิชธนากรที่บริษัท ABN AMRO Bank ของสหราชอาณาจักรทำอยู่ประมาณ 3 ปี คือตั้งแต่ปี 42 ถึงปี 45 นอกจากนี้ก็ยังมีประวัติการทำงานต่างๆอีกนะฮะมีตำแหน่งเป็นรองประธานอาเซียน UK Business Forum ปี 43 ถึงปี 48 เป็นผู้ร่วมก่อตั้งเทศกาลหนังไทย UK นะครับปี 45 ถึงปี 48 แล้วก็เป็นรองประธานสายการตลาดวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์นะครับนะฮะ เดนสุนะฮะ แบงก์ทิสโก้ปี 48 ถึงปี 50 ประวัติการทำงานเป็นหัวหน้าสายการตลาดของบริษัทหลักทรัพย์เครดิตลีอองนิสนะครับปี 50 ถึงปี 51 เป็นผู้อำนวยการอาวุโสสายงานลงทุนภูมิภาคเอเชียบริษัทเครดิตลียองเนสฮ่องกงปี 51 ถึงปี 55 กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์นะครับ ก็คือเครดิตลียองเนสฮ่องกงนะครับปี 62 และก็เป็นที่ปรึกษาสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพปี 57 ถึงปี 60 และก็เป็นกรรมการสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยปี 58 ถึงปี 62 เป็นกรรมการบริหารสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ปี 59 ถึงปี 62 กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติปี 59 ถึงปี 62 กรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปี 59 ปีถึงปี 62 ที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยปี 60 ถึงปี 62 และก็ มีประวัติการทำงานเป็นกรรมาธิการวิสามัญการศึกษาผลกระทบ CPTPP รัฐสภาปี 63 เป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ปี 64 ถึงปี 65 ครับดูสิครับ ไม่ธรรมดาครับทางประวัติการศึกษาและก็ประวัติของการทำงานครับ ถือว่าไม่ธรรมดา แล้วต่อมาทีนี้ครับก็เข้าสู่เส้นทางการเมืองครับ ส่วนเส้นทางการเมืองนะครับเป็นอย่างนี้ทีนี้ครับ ปี 62 ที่ผ่านมานี้นายปริญ พานิชภักดิ์ได้เริ่ม ทำงานสู่ชีวิตนักการเมืองด้วยการดำรงตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพรรคและก็หัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัยของพรรคประชาธิปัตย์ เป็นที่ปรึกษารองนายกจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รวมถึงเป็นที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการพาณิชย์และการทรัพย์สินทางปัญญารัฐสภาอีกทั้งเป็นเลขาธิการคณะอนุกรรมการทรัพย์สินทางปัญญารัฐสภา ต่อมาในปี 63 ได้เข้ารับตำแหน่งประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนธุรกิจการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งนอกจากนี้ผลงานทางด้านเศรษฐกิจและการเงินของนายปริญญ์ พานิชภักดิ์ยังเป็นผู้ขับเคลื่อนสนับสนุนเสนอยกเว้นภาษีคริปโตเคอเรนซีด้วยนโยบายฟรีภาษีเสรีคริปโตเคอเรนซีในการพัฒนาและก็ผลักดันธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลครับผลงานล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ครับทางพรรคประชาธิปัตย์ครับ ได้มีมติ ตั้งนายปริญญ์ พานิชภักดิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้ในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร และสก.พรรคประชาธิปัตย์โดยให้นำทีมเศรษฐกิจทันสมัยและความเชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ร่วมทำงานในฐานะเป็นผู้ในการศูนย์เพื่อนำเทคโนโลยีกลยุทธ์การเลือกตั้งที่ทันสมัยโดยมีรองผู้ในการศูนย์9คนอย่างเช่นหม่อมหลวงอภิมงคลสุนกุลอดีตสสกรุงเทพมหานครนายณัฐบรรทัดฐานอดีตสสกรุงเทพพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพนางดรุณวรรณชาญพิพัฒน์ชัยรองโฆษกพรรคเป็นต้นครับ ยังไม่พอนะครับยังไม่พอครับ นอกจากผลงานทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนะครับนายปริญยังรับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้กับอีกหลายหน่วยงานอย่างเช่นเป็นผู้ร่วมก่อตั้งร้านอาหารโฟร์ซีซั่นตั้งแต่ปี 54 ถึงปีปัจจุบันกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจยุคใหม่กระทรวงพาณิชย์ตั้งแต่ปี 59 ถึงปัจจุบันครับกรรมการบริษัทสินวัฒนานะครับ Crowdfunding ตั้งแต่ปี 59 ถึงปัจจุบันกรรมการมูลนิธิประเทศไทยใสสะอาดตั้งแต่ปี 59 ถึงปีปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาและก็คณะทำงานรองนายกจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ตั้งแต่ปี 62 ถึงปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และก็ทรัพย์สินทางปัญญาของรัฐสภาตั้งแต่ปี 62 ถึงปัจจุบันแล้วก็ยังเป็นเลขาของคณะอนุกรรมการทรัพย์สินทางปัญญาของรัฐสภาอีกด้วยครับ โอ้โหประวัติยาวเหยียดเลยครับนี่คือนายปริญ พานิชภักดิ์นะครับคนที่ถูกกล่าวหาว่ามีการ เหมือนกับเป็นการล่วงละเมิดเป็นล่วงละเมิดทางเพศอะไรประมาณนี้ครับ นะฮะก็รวบรวมมาจากสื่อหลายสื่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องที่ต้องฟังหูไว้หูนะอย่าเพิ่งไปเชื่อทั้งหมด แต่ก็อย่าเพิ่งปฏิเสธครับเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วผู้หญิงนี่ครับถ้าเผื่อเขาไม่เป็นทุกข์มากครับคงไม่กล้าไปที่จะไปแจ้งความครับ และก็โดยเฉพาะถ้าเผื่อเป็นคนที่กำลังต่อสู้กับ คนที่มีสถานะที่สูงกว่ามีอำนาจมากกว่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ทนายตั้มออกมาแฉนี่ครับก็เป็นการจุดชนวนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ คือผู้หญิงจะต้องกล้าพูดมากขึ้นกล้าแสดงตนมากขึ้นครับไม่ยอมให้เป็นฝ่ายที่อยู่เบี้ยล่างอีกต่อไปครับ แต่ว่าต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับคุณปริญเองก็ต้องออกมาชี้แจงนะครับออกมาต่อสู้ว่าเป็นการ เป็นความจริงหรือไม่แต่อย่างใดครับ ต้องใช้กระบวนการยุติธรรมนะครับเป็นเครื่องมือของการต่อสู้ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อนะครับ ตัวท่านเองทำงานมาแล้วนะครับอยากจะมีบ้านครับหลังจากเกษียณอายุราชการนะครับแล้วก็อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองเป็นบ้านที่ดูดีมั่นคงแข็งแรงราคาเข้าถึงได้ง่ายทำเลก็เหมาะสมครับไปมาสะดวกไปนี่เลยครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้อง ซักล้างอยู่ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับมีลานจอดรถถึง2คันด้วยกันครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ที่ว่าแล้วนะครับเป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านคุณเกตรับประกันครับลองคิดดูว่าบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าต่อเสาเข็มทุกหลังวงกบประตูใช้ ไม้แขวนครับ ไม่พอนะครับ ภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศนะครับหรือว่าจะเป็นชุดซิงค์ครัวนะครับถังเก็บน้ำแกรนิต ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพ และก็โครงการนี้อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญ ถ้าเผื่ออยากต้องการดูความคืบหน้าของโครงการติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 045314469 ก่อสร้างด้วยวัสดุคุณภาพจาก SCG รับรองคุณภาพโดยคนรักบ้านคุณเกตเจริญทรัพย์ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วนะครับอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่ อีซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับ นะฮะ ตัวเครื่องยนต์ 3.0 นี้ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าครับ ตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรส่วนเครื่องยนต์ 1.9 ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดและก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือกนะครับทั้ง กระบะ ตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะ4ประตูยกสูง เขาเรียกว่ารุ่น Highlander และก็รถออฟโรดก็คือ V-Cross และก็รถอเนกประสงค์ครับ Mu X ครับ ซึ่งเขาออกแบบอย่างสวยงามทั้งภายนอกภายใน ตัว Mu X นี้ภายนอกเหมือนรถ SUV ขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าภายในนี่หรูหรา นะฮะ เทียบเท่ากับรถเก๋งซีดานครับนี่เป็นเบาะ7ที่นั่งเลยครับหรูหรามาก และก็เมื่อปี 64 ที่ผ่านมานี้เขามีการปรับปรุงโฉมอีกครั้งหนึ่งภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับก็คือปรับปรุงทั้งภายนอกภายในแต่ว่า ตัวเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับกระจังหน้าก็ปรับใหม่ดูดีขึ้นกว่าเดิมเพิ่มสีเทาเป็นทางเลือกใหม่ล้อแม็กก็ลายใหม่ครับ ท่านไปเลือกซื้อเลือกขับได้เลยนะครับที่อีซูซุตังปักทั้ง4สาขาครับ หลังจากที่มีรถแล้วครับทีนี้ครับอยากจะเปลี่ยนยางรถยนต์ทีนี้ครับไปนี่ครับไปที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์ ไปที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV นะครับ ทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยและก็รวมไปถึงการเปลี่ยนรวมไปถึงการ ตัวแทนจำหน่ายล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำ และก็ยังให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจันเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำนะฮะดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับ แม่เสียดายครับตอนนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับก็คงจะต้องร่ำลากันเพียงแค่นี้ครับช่วงบ่ายเดี๋ยวผมกลับมานะครับในช่วงของรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายนะครับ 16:10 น.และก็เช้านี้ต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับวันศุกร์แห่งชาติวันศุกร์ที่15 เมษายน 2565 ครับขอให้มีความสุขสดชื่นตลอดทั้งวันครับสวัสดีครับ